ที่จบบอกมาลุ่นเด้อ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานรักมันพี่ลง พี่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้าและโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยพันชม น้องอายหน้าแดงนางกงหลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าและลองดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวของบ่ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ สัญญาบอกว่าเริ่มของมาละสัญญาบอกว่าภาษาหนึ่งสิขอน้องแต่งงานเกินผู้ว่าสิขอแต่งไปเอาบ่สนเอาสนวนมวนให้ฟังดอกเสียงยังว่าละเตะหูน้องโยเสียงยังว่าละเตะหูน้องโยก็ไปบอกโยไปวันน้องสนใจผูกลงไฟเป็นโบรักสีดำแล้วประจบจะเอาใส่ใจใจนั้นจากวันนั้นไม่ใช่มาเลยไม่เห็นหน้าเหมือนว่าคนฟานจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่เคยสายตาว่าน้องดิ่งที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำละคำมันสัญญาอภิวาอันนี้ยังจดจำมองดูโบผูกผมเป็นปอมโบสีชมพูแต่ละโบผูกใจหนูทำไมละเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้รักแท้ก็คงไม่จำยังถึงข้อทุกคำคำสัญญายังหาไม่เจอ คนไทยกะละมาหาว่าเบคนไทยกะละมาหาว่าเบอกใจแล้วเป็นบักที่มีทางบ่เนาะ นั่นเจ้าก็พาข่อยไปตอนนั้นเนี่ยรอรอแล้วรอเดา เจ้าคือพาข่อยไปแนวนี้ โอ้ยข่อยว่าแล้วข่อยข่อยห้องเพลงนี่มันสิจบตอนนี้
ให้ตัวบจบด้วยชายอิสระ
โอ้ยเนาะ
ให้เจ้าเป็นนางสาวมวยก่อน
งานดอกไฟมังเลยเราได้เจอกันก็หกสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตามจีบน้องต่างจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มากับปัญญาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากที่จะทัก ที่รักของกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาคำใหม่ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงหนอคนร้ายกว่าลิงหนอคน เสียงนางเดินเดินดงเสียงนางเดินเดินดงพาลูกพระฝนมาพออีพี่แต่ก็ตีแต่วิ่มันเท่าเห็นเจ้าให้สมตัดประมุมถึงพี่มีเมียแค่ปันเกลือละเคยวันชื่นขั้นปันหนึ่งหัวไฟหัวเพิ่มกินมาแหงเพิ่มหันเด่นวางสูง งานดอกไฟปีนี้เห็นเขาจับแขนควงกับเป็นหลายคู่ เขาเขาชมเมียงูโดโรไตทางน้ำตาพังไหลล่วง งานดอกไฟปีนี้ เหงามากอยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย ปีกายไอเคยสุดเสือปีกายไอเคยสุดเสือกับผ้าถุงฝากน้องสามซองแถมกระบอกสีสวยดอกไฟปีหน้าอยากเที่ยวงานเลือบักตาให้น้องกินไล่พวงซื้อบักว่าให้น้องกินไล่หน่วยซื้อกระบวยให้เป็นตักน้ำแองลอดช่องตำแหงก็แขนน้อง ก็แขนน้อง ลมพัดลม สายหลักไฟสีเอลดีกว่ากัน เอาสายละเอวอยู่ใส่บาทนี่ ลมพัดลม พัดลม เอวบ่มีแล้วอ่ะ ลมพัดตั้งกำพูกระเด่นเขตเมืองเลย ยังจำละคำที่ไพ่เอ่ย ว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายตอนที่ จะกลับขอนแก่น ยังคิดเห็นแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นภาวะภวัง ลมพัดต่อ ไปต่อมาน้องไว้สัน ยังคิดถึงคำมัน ว่าไอ้นั้นจะย้อนคืนหลังเด็กเดินยังเตือนภาวะหัวใจเววะแทบเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายน้องพอประทังแต่หนาวความหวังมันฟังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกำปายคำเมืองเลยหนาวกะเชย บ่ได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้น้องแนบ ทางน้องไกลอยู่เป็นน้ำน้ำตา น้ำย้อย เป็นย้อยย้อยยำยาวไหลเป็นทางเฮ้ยน้อยน้อยน้ำตาย้อย ผ่านแห้งน้ำลมพัดต้อง พูดยั่วกันแล้วทางนั้นยั่วแอวกันแล้ว คันไผแอวดีนี่บ่ เจ๊อ้อยสิแจกเลยผู้ละเศร้าผู้ละเศร้า ไผแอวดี ฮะ พาแม่ให้บอกมาพี่มาพี่มาพี่ มา มา เป็นคนบอกว่าให้พาทำมา เอ้ยอ้อยแจกข้าวบาทผู้ไหนแม่ แม่แม่แม่ แม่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  บ่ได้บ่ได้แม่เป็นคนบอกเองว่าให้พาเฮ็ด มา หนึ่ง สอง อาจารย์ ลมพัดตึง มันพากันเฮ็ดหยังกัน พากันเฮ็ดหยังกันช่วงนี้
บ่แม่นคนหนีเที่ยวเด้
ฮะบ่ได้เที่ยว
หนีสดชื่น
นี่สดชื่น ว่าใจละบาดเนี่ย
ว่า ให้ให้สอยเนี่ย
ฮะ เอาสวยมา
สอยพี่น้องฟังสอย
อืม
นักดนตรีอยากกินตำบักหุ่งจังสิว่าว่าสอย
สวยอยู่สวยกินก็เป็นบาด
เอื้อยเอื้อยอ้อยไปตำบักหุ่ง
กำไป คำเมืองเลย
ไปตำไปตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเรื่อยๆเด้อ
หนาาว กระเชยพอได้
เดี๋ยวสิให้หมอแก้วสีนวลมาเป่าให้ล่ำบาน
น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้น้อง แนบข้างทางน้องก็อยู่เป็น น้ำตา น้องย้อย เป็นย้อยย้อยยำยางไหลเป็นทางเฮ้ยน้อยน้อยน้ำตาย้อย ปันแห้งหนาวเอามา ลมพัด โอ้ แต่ละคน เอามาเอามามามา ลมพัด ไม่เอา นอนอยู่กับลูกบาดเนี่ย เดี๋ยว มานอนอยู่เดี๋ยวมาหันนี่ เอาอาจารย์เอาไหมหนึ่ง ลมพัด ง่ายกลัว นอนอยู่กับลูก เออว่าตกใจเลยบางหันก็ยังนอนอยู่แค่คุณแม่ เฮ้ยไอ้บ่มีอันนั้นเขาไอ้อ้อย เออ โอ้เธอกูไปตามบักโฮมไอ้หมอลำ ไปละไปปลูกเล่าบาด เอา หาหมองพักหมองเศร้าซะก็จบดอกเพลงนี่ เจ้าก็มาผ้าใส่เป็นเนาะ
ได้นอนบ่นอนมื้อแลงเนาะ
ไอ้ซาดอยุ่ใส่
ฮะ
ไอ้ซาดอยุ่ใส่
นอน
ไอ้ซาดนอนฟ้านอนนอนเอาเฮียงกินเนาะ
แม่น
เว้ยเอ้ยอ้อยเอ้ยอ้อยเจ้าอย่าทารุณกรรมเราเด้อ
เดี๋ยว ตอน ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าแม่บ้านมาซ้อมเอวไว้แล้ว อาจารย์ เอาเอาเอาแค่ตัวนั้นมา เอามาเลยก็ได้ เออมาเลย มันมันมัน มันมันอันนั้นเดี๋ยวบัดเวลาลองเขาจึงลองเนาะอาจารย์เนาะ
การ์ตูนมันเฮ็ดให้ไผเบิ่งหมู่แม่ก็เบิ่งบ่เป็น
อ่ะฟังลำต่อมา ฮะ เดี๋ยวให้มือเฟื่อมไปกินเข่าวก่อน ล่ำทาเมื่อเฟื่อมไปกินเข่าวจังยาวต่อ อำทำเอ้ยแก้มน้องอำทำ อำทำเอ้ยแก้มสาวหมอลำสิริพ่อนี่เป็นสีอำทำเขาว่าเจ้าหีกำอีหลีบ่ทุ่นหัว
เดี๋ยว ขั้นบอกกรรมกับพ่อยางเขาทาดแล้วเนาะแม่เนาะ
อย่าสิเว้าสิตัวมีหัวแล้วบ่เคยได้กำปะคอละจักเถื่อจักที่ โอ้จังแม่นเจ้าหุ่นดีของน้องคือสีใหญ่ บุ้ยบังท่ายางเกาหูเลยบาดนี่ <laughs> โอ้กูได้นอนบ่นอนมื้อแลงนอน
บ่ได้นอนดอก โอ้ยย่านอยู่ดอกเด้อน้องข่อยสิได้เมียอุบลมื้อแลงอยู่ดอกคายาง
อะไรก็ ย่านน้องบ่ได้เมื่ออุบลว่าติ อีบ่แม่นเจ้าของบ่น้อยสิบ่ได้นอนน่ะ เออบ่แม่นเนาะเห็นหมอลำลำกันอยู่นี่โอ้ยกูคืนอีผู้อยู่เฮือนเด้อเนาะเออ
อื
ว่าสิเมียมื้อคืนข่อยสิเมียคืนนี้กันว่าซั่น
ม โอ้ยละน้อ แม่บักสีกังเวน เอ้ย แม่นว่านอนน้อยแม่นว่านอนน้อยมาฟังเรื่องนี้ท่านทำแต่เก่าพอพวกเฮาพี่น้องฟังแล้วให้จือเอายกแต่เขาต้นเมฆในฟังผู้ในคนสำคัญเขาบวชเน้นก่อนนอนอยู่บอนหนอราชมุเทียนตาปะเข้ามาเวียนถามหามนพอจักหยังนอสั่งออกปากมาจักหยังนอสั่งออกปากมาทำไมเมียนี่นะหัวใจแทบขาดขั้นบ่ปากสินางอยู่เสยเสกยานลูกเกินเลยเรื่องถามหาพอฟังกันต่อนี่คือนางพิมพ์ผ้าฟังกันต่อนี่คือนางพิมพ์ผ้าว่ากับลูกอุตตาราวนลูกแม่เอาอย่างแม่ในราชวังผู้ใดคือกันมีเบิดสู่อย่างพิมพ์ผ้ายางมากกับสุโธสัตว์เท้าเอ้ยเจ้าจักสุโธแล้วยังหรือไปผมสีไลบอกสมตามน้ำผู้นี้ละคนงามพอของพระเจ้าสุดโธเว้าห้องคู่ตามมีได้ถามเอาตีน้ำผู้อยู่วัดชื่อว่าวัดน้ำเชตตะวันในหลานแหลมหันหันไปถามเบานำพอคือว่าพอเจ้าบวชถือศีลของอยู่ในแดนดินผู้มอบให้เพิ่นหลานเล่าหนพ่อเว้าแล้วกะจังไดเวิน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 มาหาพอท่านที่มโหสิ้นนาสีกลมลงกับไหวกลมกับไหวองค์พระสัมมาหมอแม่พิมพ์พระกับสุดโธธนะเพิ่นได้ละม้วนแห่งสมบัติเพิ่นได้ละม้วนแห่งสมบัติเพิ่นได้มอบสมบัติให้พออยู่วัดลูกจังหลัดมาหาพอทันทีลูกจังหลัดมาหาพอทันทีขอมาสิ้นนาสี นาสีมอบเมืองให้บัวเฮียงนาสีมอบเมืองให้ก่อนเอาละนอแต่พ่อปานนี่โจโจไว้โจก่อนไว้ก่อนอาละนอสันนี่มาฟังบันก่อนเด้อ เอา พ่อแต่ลูกล่าหน มาหอดองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนั้น ล่าหนนี่ไปขอสมบัตินำนางพิมพานางพิมพาก็เลยพาไปขอสมบัตินะพระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าสุโธก็เลยบอกพ่อน่ะมอบสมบัติให้พูดพระพุทธเจ้าอยู่วัดพุ่นว่าสั่น ผลสุดท้ายให้ล่าหนนี่ไปขอสมบัตินำพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยห่วย เห็นลูกมาหาเอาเขาไปบวชเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนาเท่านั้นตัวบางมันสิยากหยัง ก็เลยได้สามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนานี่ละหลังจากนั้นแล้วพระเจ้าสุโธทนะพร้อมด้วยนางพิมพาเรียนนั่งลูกมามาเห็นลูกบวชแล้วเสร็จสับเรียบร้อย พระเจ้าสุโธทนะจังให้บอกพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่าต่อไปนี่พอขอได้บ่พระพุทธเจ้า การสิบวชลูกผู้ใดนี่ต้องได้รับอนุญาตจากพ่อจากแม่เขาก่อน ถ้าบ่ได้รับอนุญาตห้ามบวชลูกเขาเป็นเด็ดขาดในศาสนาได้บ่ว่าซั่นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจังเว้าเรื่องอานิสงส์ของบวช ต่อหน้านางพิมพาผู้เป็นภรรยาพร้อมด้วยพระเจ้าสุโธทนะ และนางโคตมีว่าบวชลูกเจ้าของสิได้อานิสงส์เท่านี้กับ บวชลูกเพิ่นได้อานิสงส์เท่านี้กับเมียให้ผัวบวชพระ เมียให้ผัวบวชพระผัวให้เมียบวชเป็นพระภิกษุณีได้พละอานิสงส์เท่านี้กับเพิ่นจังแบ่งไว้เป็นกับบาดนี้ฮะ
เดี๋ยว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 อันกลับนี่คือกลับไม่ขีดบ่
กับคือกับไม่ขีดบ่ โอ้มันคนละกับ
เอ้า
อ่ะมันคนละกับ
เอ้ากลับแนวใดสนะข้อยก็เคยเห็นแต่กลับไม่ขีดเท่านั้นแล้วเนาะ
โอ้ยเจ้าเกิดไม่ไงนุ่นเจ้าบ่ฮู้
กลับแนวใด
ฮะ คำว่ากับขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นเปรียบไว้พูน หกสิบโยชน์พุ่น หกสิบโยชน์มณฑล ร้อยปีมีเทวดานี่เอาในง่ามาถิ่มใส่ เป็นหลุมอ่างมากมันไปอย่างเป็นสี่เหลี่ยมมณฑลหกสิบโยชน์ เอาในง่ามาถิ่มใส่ให้มันหาปานหนาของใส่เพิ่นยังเอิ้นว่ากับหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่ากันหนึ่งโอ้ย
โอ้ย จังแล้วเนาะนะข่อยคนสมัยใหม่ก็บ่จักเราก็จักแต่กลับไม่ขีดเท่านั้นแหละเนาะ
ว่า คู่มือมันบ่มีแล้วนะกับไม่ขีดนะมันเศร้าใส่กันแล้ว
มีอยู่เด้
แล้วมันตอนนี้มันใส่ตอนนี้มันใส่กับไฟแช็กแล้วตอนนี้ทันสมัยเนี่ยเอ้าอันนี้แม่นว่าดอกเจ้าเรียนลอกใจเจ้าเบิงมาที่เห็นจ่อยๆหรือสิห่อก่อนว่าว่าสันเนาะบางหันยินข้าวยินข้าวลำพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระสูตรมีสิบพระวินัยมีสี่พระปรมัตถ์มีหกวติตาเจ้าคือลำเก่งลำแสบลำนัวบอกขึ้นมาแล้วกูจะดมดากไม่กลัวจะปากสองปากเอ้ยพี่น้องเลย
เอ้ยอ้อยเอ้ยอ้อยลุกมาแม่เจ้า น้อยจะว่าอยากดมดากแม่พัวว่าสันลุกมาทำแม่
กูสิได้เมื่อบ่น้องกูสิบ่ตายอยู่ร้อยเอ็ดซะติ เอา บาดนี้หมอแค่สีนวลหน่อยนกเขาขันสิพาไปทั้งไม้ได้บาดสิลองให้เพิ่นสักก่อนเออ ลองลองให้พ่อใหญ่ผู้เพิ่นเสียสักก่อนเออ
อย่าลองโดนหลาย
แม่น
งานได้ยาวอย่าลองโดนหลาย
บ่ยากลองเลยก็ได้บ่ต้องแต่งพระเขาพระนางยากเลย
โอ้ย
บัดเพิ่นตำปักฮงมาให้อันเมื่อเฟื่องไปกินอันนั้นมากำลังกินข้าวอยู่ไหนเพิ่นกินข้าวก่อน
แม่ว่าหกโมงแลงผูกแจ้งอันนี้ให้พ่อ
ฮะเอาหกโมงแลงคุณบ่
เออยาว
บ่
ยาว
เอาก็สั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
ฮะ
อันว่ายาวยาวยาวน่ะนะเวลาขอแอวกับบ่ให้กันพอเดือด ไล่แต่มัวยาวยาวยาวอยู่
ยาวยาว
เอากระสันเดี๋ยวลองจะก่อนหนึ่งถามเมื่อเฟื่องก่อนว่าสันเนาะ
เออหกโมงแลงจังเอิญวิญญาณอีพอมา
อ่า เอาหกโมงแลงเนาะเอื้อยเนาะป้าเจ้าสิขาข่อยบอกเอื้อยข่อยล่ำแต่บ่ทันเที่ยง
ไปบ่เมียนี่เจ้าบ่เมีย
งานเข่าเด้อบาทรับงานถือก็เนาะบาทนี่เนาะ
คันเอ้ยบ่ คันเอ้ยบ่เมื่อน้องบ่ได้เมื่อว่าเต บ่เมื่อก็ได้นอนอยู่บ้านอีพ่อก็ได้ได้ล่ะ
คักหลาย
โอเคคือหยัง
โอ โอ โอเคกูโอเบี้ยว โอเคกูโอเบี้ยว
เอาบ่
เออ
โอ้ยข่อยฮอดก็หูเด้นี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันคือใหญ่แห้งแถอาจารย์
ว้าย
เปลี่ยนแค่ไหนเนี่ย มันใหญ่แห้ง
เอา อยากของใหญ่คือหมู่บ่แม่นติ
โอ้ยมันสิตายย้อนของใหญ่นี่ล่ะ อีหลาเฮ้ย คนมันก็สิตายย้อนของใหญ่นี่ล่ะ
เออ
เออ
จังหน่อยเขาตายไปหมอลำเดชาเจ้าเป็นอะไรตายมาสั่น
อืม
หีซับตกเอ็นตกซับหน้าผากตายแล้วก็ชีว่า
เออก็เสียส่วนตัว
จัก คน โลกผู้ใดล่ะก็ดื้อแท้
จะว่าว่าล่ะลูกผู้ใดคือกวนหาห้านาเวทีเห็นรู้ล่ะเหรอ
เอ้ย
พ่อกับแม่มันฉี่กันกลางเว้นบ่เหรอ
กระสร้างด่าไปโหลดบ่เป็นควายดอก
จักว่าเอามาอย่างนั้นลูกน้อยก็ได้
แม่เห็นว่าจังซี่นี่บ่เป็นแม่ได้นี่ เป็นคุณยายได้นี่ คุณยายเลี้ยงหลานน้อยได้นี่
โอ้ย โอ้ย ละโน โน เอาแล้วบัดนี้บทตะลำทั้งสันนั้นลงมาเจ้าทั้งลองบทตะลำลองแล้วสิพาจันใส่นิทานโยติกาบันลำปะพันบทใหม่สิสถาธิราไทยทรงสร้างทรงศิลป์นับได้ได้ก่อ มกิ่งเมียยิงมเหสีนางพิมพาเทวีกูเสน่ห์เสียนสอยกับตังเราน้อยนอนเตียงเคียงไหล เข้านั้นพระบาทไทย ใจเราไว้แม่นห่วงทำอันมาคนเกิดกล้ามลูกลุมซุมมนุษย์ดัวมีความผีต่อใหญ่เจ้ายังหน่อยมีแต่ต้องมาหน้าน้อยสันเดเองสูลูกมนุษย์บ่เทียงมันผันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้แต่ผู้รู้แจ้งบรรลุอรหันต์หนีจากโลกาสูญบ่เกิดตายเมาบาควรกูหาทั้งเว้นหนีไกลจากโลกลุ่มตัดกิเลสหัว ไม่มันพ้นส่วนม่านอินมันดานอีกซ้ำเข้าประภาสวนหลวงนิมิตความเก็บตายแก่ชราเก็บทวนทุกกระบวนเห็นแล้วแนวใดก็ทวนที เทวทูตทั้งสี่พระองค์เห็นเรียบร้อยใจละหอยแม่นห่วงสิง ขันกูยังอยู่นี่มมุนที่ทางตายควรกูหนีไปไกลสลาปางวิมันแก้วขันกูหนีไปแล้วบ่มีแล้วสิคิดงัว ขโมโอกากวางบ่มาส่องพ้องจากพอตะวันดวงขามลัดป่าปานาวันดวงพระจันทร์วันเพ็ญ สาดแสงลมเพลินปัตตภีจดยืนลมอ่อนพัดอ่อนอ่อนเมฆกำลังตั้งซ่อนซ่อนทิวสอเหลือง นาฬิกาเที่ยงแค่ตีหนึ่งหรือสองบริวารเนืองนองเงียบสงัดนอนนิ่งบ่มีติ่งพ่อหน่อยไปมันสงัดเงียบเปรียบดังผีปราสาทป่าซาเสือทั่วเมืองเรานอนเทียมข้างพิมพานางจะเพียงไหล เลยดับหมดขาดใส่บ่มีหูเมื่อฝันมองมองลูกน้อยนั่นกับแม่ พิมพา บาดนี้สิเปรียบเทียบเสียเจ้าเป็นนางพิมพาได้บาดนี้ เจ้าชายสิทธัตถะสิลักเมียหนีไปบวช มองเบิ่งลูกน้อยนั่นกับแม่พิมพาจนน้ำตาไหลริน หลั่งลงสองข้างหัวใจโกนคือสางเป็นเบิ่งวางเบิ่ง วาง เด้นอ สิทธัตถะคือดังท่าสีแตกบางกะนิ่งแก้วแก่นสมอนเป็นเวลาขึ้นความจนเกียนสีได้จากซากประตูเปิดห้องก็เลยห้องเหียกฉัน ฉันเอ้ย ฉันเอ้ยให้จะเร็วเร็วตอนเร็วเร็วให้รีบตื่นรีบมาขึ้นขี่ม้าบานี้ภายด่วนนี้ปกทอเนี่ยฉันเตือนเมื่อนตาเลยมาเนมาหน้าลุกเตือนมาทั้งเปล่ากำมาเขียนได้เจ้าลงมาปักตำกำมาเขียนขึ้นใส่มาปะเนภายด่วนลงสิทธัตถะคือดังท่าสิแตกวงลงสู่อาสนัยจนน้ำตาไหลลิ้น มัวเกินมายืน จ้อง กลับมามองดูหน้าพิมพานางกับลูกอ่อนถอนว่าเจเหี่ยวยาวบัดเข้าสิได้ แม่นหังเมีย โอ้ยเด่นโน โอ้โอ้โอ้ เอ โน พิมพ์ว่าเอ๋ยพี่สิไปจากแล้วบ่ได้เต่าขึ้นกลับพี่สิไล่ล่าหลับบ่เต่าขึ้นมาแล้วนั่งสิหัวใจแป้วคนเดียวอยู่ดองดองนั่งสิคิดของน้องน้ำอายแต่ผู้เดียวนอพิมพ์นอยืมน้ำมาเข้าฝันจะขึ้นในอาจารย์เอ้ย เจ้าชายสิทธัตถะ ลักลูกลักเมียหนีไป บวชแล้วจังสี่บ่บอกลูกบ่บอกเมียไปบ่เอิ้นบ่สั่งอยากยืมหน้าเมียมาเขาฟังพิมพ์ผ้าเขาฝันจะขึ้นมึงอาจารย์มึง
จักสิขอเพลงหยังเนาะโอ้ ลำให้ฟัง
มาเลยบาทเนี่ยโอ้ยบ่ยากเดี๋ยวหมอลำจัดให้เลย
จัดให้แน่
มา หมอลำจัดให้เลย หมอลำสิริพรไปกดอันกล้องให้น้ำเนเด้อ มันสิยาวโพด บ่ทนตัดได้บาทนี่ บ่หักโอ้ยคือเดี๋ยว มันคือยากแห้งเถอะอาจารย์เอาเอาเอามันอยากยากจังหน่อยหนึ่ง เออเอาขี้แผ่นเอาเลยอาจารย์ตามแผ่นเอาเลย โอเคอาจารย์สุดยอด บ่หักบ่ว่ากระดอกกำแพ